จริงๆเป็นคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจจับพระที่มีการค้ายาแล้วจับสึกแต่ปรากฏว่ามันไปเกี่ยวข้องกับกุมารได้ยังไงเนื่องจากพระโต้งบอกว่าลูกกุมารที่เลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กมากระซิบบอกพ่ออย่าลงไปอย่าลงไปเป็นแผนตำรวจ
อ้อ
เอาลูกกระซิบขนาดนี้แล้วนะแต่พระโต้งบอกอืมลูกค้านัดมาเอายาน่ะพอออกไปเท่านั้นล่ะค่ะ
โอ้โฮ
งานนี้เจ้าหน้าที่แสดงตัวเพราะเป็นพระส่งยาค้ายาได้ยังไง
อา
จับสึกทันทีเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ตอนนี้ต้องเรียกว่านายโต้งแล้วเนาะ
ครับ
นี่ไงอ่านหมายจับให้กับหลวงพี่โต้งหรือว่าพระโต้งพระลูกวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีทำตัวเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดคุณผู้ชมตอนเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับเนี่ยนะคะมีการติดต่อล่อซื้อยาบ้าสิบเม็ดนัดหมายกันหลังเมน
อืม
หลังจากนั้นค่ะนี่ไงเอาไปส่งหลักฐานคามือแล้วก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามไปถึงกุฏิได้ยาบ้าอีกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเม็ดยังไม่พอเป็นเอเย่นจริงด้วยไอซ์อีก สิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด กรัมแล้วก็ยังเจออุปกรณ์มืออาชีพก็คือตราชั่งซองเล็กไว้สำหรับแบ่งจัดจำหน่ายฟอยล์คือมาครบจบที่หลวงพี่เลยปรากฏว่างานนี้พอหลักฐานครบค่ะก็เลยต้องมีการนำสึกหลวงพี่โต้งหรือนายนเรศออกไปพอสึกเสร็จไปให้ปากคำที่โรงพักเจ้าหน้าที่บอกอะเหรออืมเชื่อกุมารทองลูกรักตั้งแต่แรกก็ไม่โดนจับหรอกหรือแกเมายาก็ไม่รู้นะ
เออ
โอ้แกก็เล่าเป็นตุเป็นตะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟัง
เออ